โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบียร์อินสูง ชาแนล กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวรถของเรานี่นะครับนะ เป็น 12 ล้อ ข้อเกษตรนะชลบุรีครับผมนะฮะ อันนี้เราก็จะใส่มาเป็น skin เจ้าฟูโซนะซูเปอร์เกตนะฮะ นี่ครับฝาท้ายดูด้านท้ายเนี่ย สไตล์ของเขาเลยนะฮะ กระบะสีน้ำเงินนะครับนะ นี่เป็นมิตซูซูเปอร์เกตนะใส่มานะฮะ skin นี้ผมทำเองนะครับทั้งหมดเลยแล้วก็ให้พี่คนนี้นะครับผมให้พี่คนนี้ทำให้นะครับนี่ขึ้นภาพให้ดูเลยนะครับผม นี่เลยนะพี่คนนี้เป็นคนทำให้นะฮะนี่ ก็สวยงามเหมือนกันนะใครทำไม่รู้นะสวยมากเลยอ่ะ <laughs> จะประมาณนี้เลยนะครับนะโอเคครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับนะนี่รถเราบรรทุกข้าวนะครับบรรทุกข้าวมาเลยนะครับผมมา บรรทุกข้าวมานะข้าวเปียกให้ข้าวเปลือก <laughs> นะฮะข้าวเปลือก นี่ สวยนะสวยมากผมปรับภาพได้แล้วปรับของผมมือถือปรับได้ประมาณนี้นะ ทำความชัดนะแต่ว่าเป็นของจริงในเกมก็จะชัดนะแต่ว่า ในคลิปอาจจะไม่ชัดนะครับ